สวัสดีพี่น้อง ยายแม่ว่าสิพาลงไปทุ่งนาอยู่มื้อนี้ ว่าขอตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องกันเด้อจ้ะ ข้อยมาสะดุดคอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง แต่ว่าทุกคนเพิ่นคอมเมนต์มานะ ให้กำลังอกกำลังใจยายเมพี่น้องจ้ะ ข้อยมาสะดุดคอมเมนต์หนึ่ง ข้อยอ่านแต่คอมเมนต์แรกเนาะพี่น้อง อิหยังแม่น้อยพากินพาทำ เพิ่นก็คอมเมนต์มา มาชมผักจ้ะ สะออนผักงามๆ คนภาคถิ่นหากินหลังคัน สวยงามมากครับ ว่าซั่นเพิ่นเว้าหั่นนะ อิหยังกัน พรพันธ์สะใภ้ตุรกีนี่ เพิ่นก็คอมเมนต์มา สวัสดีจ้า ผักกำลังออกหลายกำลังงามเลยแบบนี้ เก็บเพลินๆ เนาะจ้ะ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะ อิหยังชื่ออิหยังนี่ ยายเมก็ตาบ่เห็นหุ่งนี่ คนนี้ อิหยัง ยานิสาชาแนล มาเก็บผักกระเทียมด้วยค่ะ เพิ่นน่ะ เพิ่นก็คอมเมนต์ให้ดีดี กระเทียมเขียวเต็มพื้นไปเลยจ้ะ ซั่น ชื่อหยังยายบ่เห็นหุ่งนี่ ก็อีหยังอีกนี่ ชื่อหยังนี่ บ้านภูเขาควาย สวัสดีนะครับ สวย เพิ่นก็ยังให้คอมเมนต์เฮาเนาะ น้องแตนสมรักษานี่ ยาย ส่ำนี้ละ คั้นส้มแซ่บ พี่จิ๋ม สะออนเนาะ บ้านเฮาบ่มี พุ้นน่ะ เพิ่นก็ให้กำลังใจดีดี ยายสุภัตราอ่อนอรุณ ยังงามมาก แต่อยากได้มาปลูกเมืองไทยบ้าง มันจะขึ้นไหม บ่าวลาวเหนือ ยังมันบ่าวลาวเหนือ เหนือไทยอิหยัง บ่าวลาว <laughs> บ่าวลาวเหนือไทยเหนือเจ้าอิหยังเพิ่นเขียน ก็บ่เห็นหุ่ง สบายดี ช่วยยายเก็บกระเทียมป่างามๆ เด้อ พี่น้อง ข้อยมาสะดุดนี่ นี่สะดุดตัวนี้พี่น้องจ๋านี่ เห็นบ่นี่ นี่สะดุดตัวนี้ จะถ่ายทำไม นึกถึงคนที่เขายังไม่มีเก็บบ้าง ว่าซั่น ข้อยสิตอบคอมเมนต์เจ้าเด้อ ข้อยถ่ายเพื่อว่าให้คนผู้เพิ่นบ่เคยเห็น บ่เคยเก็บเบิ่งจ้ะ ข้อยถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง นี่ข้อยตอบเจ้า โอเคบ่จ้ะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่ง ข้อยถ่ายให้ผู้เพิ่นบ่เคยเห็น บ่เคยเก็บ ให้เพิ่นเบิ่ง ข้อยตอบคอมเมนต์เจ้าเด้อนี่ เจ้าเขียนมานี่ เจ้าคอมเมนต์มานี่ จะถ่ายไปทำไม นึกถึงคนที่เขายังไม่มีเก็บบ้างจ้ะ ว่าซั่น คอมเมนต์ของเจ้านี่บ่ให้กำลังใจ ข้อยคิดว่าคอมเมนต์ของเจ้าไร้สาระเด้อจ้ะ โอเคเนาะตอบคอมเมนต์เจ้าไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เมย์หยังนี่เอ็มเพิ่นให้กำลังใจเฮาตลอดเพิ่น แต่ว่า คอมเมนต์นี่สะดุดใจข้อย <laughs> พี่น้องก็เลยตอบจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาเบิ่ง มีมื้อนี้ได้กับพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆทุกน้ำมกน้ำใจเด้อพี่น้อง ยายเมย์ก็สิพาลงไปทุ่งนาไปหาเก็บผักพี่น้องจ้ะ นั่งตอบคอมเมนต์ลงไปเบิ่งผักพี่น้องลงไปทุ่งนานำกันจ้ะ ลงไปทุ่งไร่ทุ่งนานำกันเด้อพี่น้อง ว่ายายเมย์สิได้ผักหยังมื้อนี้นะ นี่มันตอบคอมเมนต์เพิ่นจักหน่อยกันว่าซั่น นั่งตอบอยู่ที่อันเดสก์ท็อปพี่น้องจ้ะ รออันเพิ่น เลิกงานมามันอากาศจั่งใดบุคือจั่งสิเป็นตาไปหรือบ่เป็นตาไปเบิ่งก่อนค่ะมีแดดจักหน่อยก็สิลงค่ะบ่มีแดดก็ย้านบ่ได้ลงไป จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปพ้อกันอยู่กลางทุ่งกลางนา <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะไปพ้อกันอยู่กลางทุ่งนาจ้ะ งามงามพี่น้อง งามคัก อ่อนๆเป็นตาแกงแซ่บให้ ถอนโลดบ่ต้องใช้มีดดอกเนาะ ถ้าได้กินแล้วสิติดใจเด้อพี่น้องผักนี่ แทนผักขมบ้านเฮาได้เด้อนี่จ้ะ เก็บออกก่อนอ่อนๆอยู่นะเป็นเบี้ยอยู่ เด้อพี่น้องมาเก็บผักนำกันอีก เอิ้นก่อน เอิ้นผักขมโลดผักขี้ขม <laughs> ออกนำฮ่องน้ำพี่น้อง ออกนำฮ่องน้ำ ไหลไปใส่น้ำโอ้ในป่า ต้มใส่ปลา ต้มใส่ปลา ลวกกินก็แซ่บ อ่อน ออกบ่หลาย ดอนนี้ ผักคาดามิน ก่อน ได้แกงย้อนอยู่นี่แหละเนาะ ออกบ่หลายห้องน้ำนี่ ย่างไปเบิ่งฝั่งทางพุ้น ซื้อปลามาพี่น้องจ้านี่ จักสิเฮ็ดจั่งใดกินนี่ มันก็ตัวใหญ่ๆ แต่ปลาซุมนี้นึ่งแซ่บเด้พี่น้องนี่ ทอดก็แซ่บคือกัน พวกแกง พวกทอดเนาะ ทอดกินกับส้มตำ หรือเฮาสินึ่งจั่งซี้ก็แซ่บคือกันพี่น้องนี่ นึ่งหรือสิทอดสดๆ นี่ เขาเจ้าคั่วให้อย่างดี คั่วอย่างดี ซื้ออยู่ในห้างเนาะ ข้อยว่าข้อยสิเฮ็ดจั่งใดกินยังบ่รู้เทื่อพี่น้องจ้า ตัวเดียวก็กินบ่เบิด ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่มากเลย สามตัว เบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดหยังกิน ตัวใหญ่ๆ ทอดก็แซ่บ ทอดกับตำส้ม หรือสิแกงสินึ่งก็แซ่บ คนมักกินปลาเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ปลาตัวใหญ่ๆ มื้อนี้ก็สิพามาแกงปลาพี่น้องจ้า พริกใส่ก่อน แกงปลา พริก ตะไคร้ ใบ <coughs> นะ ใส่ตะไคร้กับพริก เกลือใส่ ปลาสองชิ้นพี่น้อง ปลาบ่หลายดอก แกงซดน้ำ ข้อยบ่มีขากล้องมื้อนี้พี่น้องจ้า ขากล้องข้อยไปลืมอยู่บ้านนั่น ไปลืมอยู่บ้านย่า ไปลืมขากล้องอยู่บ้านแม่ย่า บ่มีขากล้อง สิแกงปลาใส่ผักป่าล่ะพี่น้อง ผักเก็บมาไว้หลายมื้อแล้วล่ะ เอาแช่ตู้เย็นไว้จนอันเซาเบิดแล้ว แกงซดน้ำฮ้อนๆ จ้ะ ปลาสองชิ้นสองตอน ยายเมย์มักกินจั่งซี้เด้อพี่น้อง มักกินอาหารอีสานบ้านเฮา บ่ค่อยกินทอดกินผัดบ่ปานใดดอก นอกจากผัดผัก เอาปลาแดกใส่บัดนี้ ปลาแดกปลาร้านั่นแหละพี่น้อง แกงหรือต้มก็ว่ากันไป ซดน้ำร้อนๆ หน้าหนาวๆ หน้าหนาว <laughs> หน้าหนาวๆ ปลาแดกใส่พี่น้อง สองชิ้นก็กินบ่เบิดดอกผู้เดียวพี่น้องจ้า ว่าอันเครื่องหางเพิ่นข่อยตัดป่นกินหว่างมื้อวานนี่ <laughs> เพราะว่าคันสิป่นเบิดตัวใหญ่โพดเนาะ ข้อยก็เลยป่นครึ่งหนึ่ง ข้อยก็เลยสับไว้มันตัวใหญ่ปลานี่นะ ปลาใส่จักหน่อยก่อน <coughs> มื้อวานป่น มื้อนี้ก็แกง แกงใส่ผักป่า ผักอุยุอาญะ ยายเมย์มักกินอาหารจั่งซี้เด้พี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาจั่งซี้เนาะ มักกินทอดข้อยก็บ่แล้วลางเทื่อเนาะ แม่พาเลี้ยงมาจั่งซี้ ผงนัวลงไป ใส่ผงอันปรุงรส ผงนัว ซดร้อนๆ ก็แซ่บพี่น้อง ถ้าว่าปลาสุกก็สิใส่อันผักลงไป ผักอุยุอาญะ บ่แม่นหยังดอก ก็ข้อยสิอยากแกงนะพี่น้องจ้า เว้าสู่ฟังเนาะ อันผักอันนี้นะ อิหยังก็อันเฟสสลัดนี่นะ นี่ผักเฟสสลัดนี่ ที่จริงเพิ่นสิเป็นผักกิน อันผักเป็นกินสดๆ พี่น้องเฮ็ดสะดอกสลัดกิน กินกับตำสกตำซ่าเนาะ บัดนี้ข้อยก็เลยลองว่าสิแกงกินลองเบิ่ง ข้อยสิลองกินลองเบิ่ง เพิ่นว่าแต่กินสดผักอันนี้นะ แต่ว่าข้อยสิลองกินลองเบิ่ง คือจั่งผักคารามินนั่นแหละ คาดามินนั่น นี่กับผักคาดามินก็มี ข้อยเก็บมาไว้นี่ เก็บมาหลายมื้อแล้วล่ะพี่น้อง เก็บมาแต่โดนแล้ว สิเน่าแล้ว ข้อยก็เลยสิแกงลองเบิ่ง เพิ่นว่าเป็นผักกินสด แกงกินลองเบิ่ง สิเป็นรสชาติออกแบบใดนะ ลองทุกผักล่ะพี่น้อง ยายเมย์หั่น สดกับดิบมันสิเป็นจั่งใดเนาะ พี่น้องก็สิใส่แล้วปลาเปื่อยแล้วพี่น้อง นี่ก็สิใส่ผักกระเทียมนำพี่น้อง กระเทียมใส่ให้มันหอมเนาะ อันเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ยายเมย์เว้าภาษาไทยให้แหน่ซั่น เพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องว่าซั่น โอ้ย พี่น้องจ๋า จักข้อยสิว่าจั่งใดเนาะ ข้อยก็เป็นคนอีสาน ลูกอีสาน คนอุดร <laughs> เกิดอยู่อุดร ก็เว้าอุดรเว้าอีสานนี่ล่ะเนาะ ข้อยเว้าบ่เป็นพี่น้อง เว้าเป็นอยู่ดอก แต่มันบ่คักนะ เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องจ๋า ก็ขอโทษหลายๆ จ้ะ เพราะว่าข้อยเว้าอีสานข้อยถนัดกว่าเนาะ อย่าให้ข้อยไปเว้าไทยเถาะ ข้อยเว้าไทยแล้วมันสิแปล <laughs> พวกเจ้าแฮ่งสิฟังบ่รู้เรื่อง คันแม่นข้อยเว้าไทยน่ะ คันเว้าอีสานไคแน่พี่น้องจ๋า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ที่เฮ็ดให้บ่ได้ดอกจ้ะ เพิ่นคอมเมนต์มาสองสามเที่ยแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นฟังบ่รู้เรื่อง ไปเก็บผักก็เลย แล้วข้อยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เอ้า เราเคยเว้าอีสานแล้วแหม จักข้อยสิเว้าจั่งใด ขนาดข้อยเว้ากับลูกข้อย ข้อยก็เว้าอีสานเดะลางเที่ยพี่น้อง แต่เขาก็ฟังบ่รู้ก็ซ่าง ข้อยอยากให้ลูกรู้นะ ว่าแม่มาจากไสจากไสซี้น่ะเนาะ คนอีสานเนาะ อยากให้ลูกเว้านำจั่งซี้น่ะ เขาก็บ่เว้าดอก พอปานใดดอกพี่น้อง เขาก็เว้าภาษาเยอรมันของเขานั่นแหละ เขาก็ฟังรู้เรื่องเป็น รู้เป็นบางเที่ย เนี่ยก็เว้านำเฮาเนี่ย เฮาเว้าว่าให้เพิ่น เพิ่นก็เว้านำเฮาเด้บัดนี้ ส่ำไปสอนลูกว่าเจ้าของแล้วบัดทีนี้ พี่น้องจ๋า เพิ่นว่ายายเมเว้าภาษาไทยให้แหน่ว่าซั่น ฟังบ่รู้เรื่องว่าซั่น เก็บผักก็เลยพะนะ โอ้ย พี่น้องจ๋า ยายเมจักสิว่าจั่งใดเนาะ ข้อยก็เว้าเที่ยหนึ่งแล้วล่ะว่าข้อยเว้าบ่ได้ภาษาอีสาน เอ้ย ภาษาไทยนะ ข้อยบ่เว้า ข้อยเว้าภาษานี่เฮานี่ล่ะ หั้นดอก มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง แกงปลาสู่เบิ่งซื่อๆ จ้ะ เฮ็ดงานมาแล้วมันหิวข้าวพี่น้อง เฮ็ดหยังได้กินแล้วก็แซ่บดอกเนาะ ปลาก็สิสุกแล้วล่ะจ้ะนี่ ข้อยก็สิใส่ผักลงไปพี่น้อง แกงอีสานบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ ผักอุยุอาญะ ผักเอามาจากป่านั่นล่ะ เก็บมาจากป่า ใส่กระถอกกระเทียมใส่นำ แกงเน้นผักพี่น้องจ้ะ เน้นกินผัก ยกลงสิได้ส่ำใดนี่เนาะ แค่เนี้ยเบ้กินผัก ปลาก็บ่ปานใดดอกปลา ขอเว้าอีสานนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> อย่าให้ยายเมเว้าเถาะไทยนะ พวกเจ้าแฮ่งสิฟังบ่ออกอีก <laughs> เอ้า คือว่าแม่นเรียกดีอยู่ ยังมีอันง่าหมอกง่าไม้อยู่เนาะ เว้ายังบ่จบ ให้เว้าอีสานนี่แหละจ้ะ ค่อยฟังไป ไปเว้าไทยนี่ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง มันจั่งใดล่ะ เคยเว้าจั่งซี้แล้ว สิไปเปลี่ยนบ่ได้ดอกจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เฮ็ดบ่ได้จ้ะพี่น้อง ก็สิเว้าไทย เว้าอีสานนี่แหละ แต่เว้าขนาดเว้าอีสานยังผิดอยู่ เว้ากลับไปกลับมาอยู่แนว อั่น ข้อยเว้าภาษาเยอรมันน่ะพี่น้อง มันเว้ากลับหลังเด้ เยอรมันเขาบ่ได้เว้าเดินหน้าคือภาษาไทยเฮาเด้ คือภาษาอื่น ภาษาเยอรมันนี่ เขาสิเว้ากลับหลังเด้ สมมุติว่าสิไปนา สิกลับบ้านจั่งซี้ เขาก็เว้ากลับหลังไปจั่งซี้น่ะ เขาบ่ได้เว้าเดินหน้าคือภาษาเฮาเด้ คือภาษาอื่นพี่น้อง ภาษาเยอรมันน่ะจ้ะ ข้อยยังเว้าผิดอยู่ลางเทื่อน่ะ ข้อยเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาน่ะ ข้อยยังเว้ากลับหน้ากลับหลังอยู่ ลางเทื่อมันลืมพี่น้อง แกงแล้วล่ะพี่น้องนั่น ผักยุบแล้วก็สุกแล้วพี่น้องก็กินได้แล้ว เอ้า สิใส่ผงนัวลงไปบัดทีนี้ อาหารยายเมย์ ผงนัวลง ยายเมย์มักกินจั่งซี้ เราจะตำแจ่วกับพี่น้องบัดนี้ ตำแจ่ว แจ่วส้มๆ โอ้ ข้อยว่าข้อยลืมอีหยัง ข้อยเว้าหลาย ข้อยลืมใส่บักขามพี่น้อง ลืมใส่บักขามนี่เลย ขามเปียกใส่ลงไปจักหน่อยพี่น้อง จนสิปรุงแล้ว อันนี้ก็สุกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy แกงปลาใส่ผักป่าพี่น้อง ผักอุยุอาญะ ขนาดเว้าอีสานเว้ายังบ่จบ เว้าภาษาอีสานกลับไปกลับมาอยู่ เว้าไทย เว้าอีสานเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นคอมเมนต์มา จักสิแม่นผู้จั่งใดบุล่ะ ข้อยยังเว้าบ่ถืกลางเทื่อพี่น้องจ้ะ ลางเทื่อข้อยก็เว้าบ่ถืก ลางเทื่อข้อยก็เว้าถืก ภาษาอีสานเฮาก็ได้เว้ากลับหน้ากลับหลังอยู่ สุกแล้วพี่น้องนี่ สุกแล้ว แกงปลาใส่ผัก นั่น <coughs> ผักคาดามินก็มี กระเทียมป่า เฟรชสลัด ก็สิแซ่บอยู่ดอกติ ซิมเบิ่ง <laughs> เสร็จแล้วพี่น้อง รั่วๆๆ ลง จนเปื่อยแล้วปลาพุ้น